If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องแอดทุกคนด้วยนะครับ ฝากทุกคนติดตามทางเพจกลุ่มแล้วก็ เฟซบุ๊ก นะครับ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ยังไงฝากทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเช้า
ปืนใหญ่ปั้นข้อเสนอยืมตัวนักเตะอย่างอีวานโทนี่บวกออปชั่นซื้อขาด ปืนใหญ่เริ่มดำเนินการล่าตัวนักเตะอย่างอีวานโทนี่โดยหวังยืมตัวในเดือนมกราคม พร้อมเงื่อนไขเซ็นสัญญาถาวรหลังจบฤดูกาลสำหรับกองหน้าของทีมผึ้งน้อยกำลังจะพ้นโทษแบนจากข้อหาเล่นการพนันแบบผิดกฎในช่วงต้นปี จากสถานการณ์ของนักเตะถูกโยงกับทีมใหญ่มากมาย โดยเฉพาะสโมสรในกรุงลอนดอน รายงานข่าวล่าสุดมีรายงานเผยออกมาว่าทีมปืนใหญ่เริ่มดำเนินการเจรจากับทีมผึ้งน้อย ถึงโอกาสยืมตัวกองหน้าวัย ยี่สิบเจ็ด ปี เข้าไปร่วมทีมในเดือนมกราคมนี้ ข้อเสนอที่ทีมปืนใหญ่มอบให้ทีมผึ้งน้อย พิจารณาเป็นรูปแบบยืมตัว พร้อมค่าใช้จ่าย ห้า ล้านปอนด์ แถมยังมีเงื่อนไขเซ็นสัญญาถาวร มูลค่า ห้าสิบ ล้านปอนด์หลังจบฤดูกาล จากกรณีดังกล่าวเกิดจากทีมปืนใหญ่ ต้องการเลี่ยงการทำผิดกฎการเงินที่กำลังถูกจับตามอง หลังจากเสริมทีมชุดใหญ่ในช่วงหน้าร้อนทำให้ทีมงานปรับแผนและคิดข้อเสนอดังกล่าวขึ้นมา นอกจากนั้นทีมปืนใหญ่ พร้อมจะจ่ายเงินก้อนเดียว ห้าสิบ ล้านปอนด์ให้กับทีมผึ้งน้อยทันทีในช่วงหน้าร้อน ซึ่งในตอนนี้อยู่ที่ทีมผึ้งน้อยจะยอมรับข้อเสนอหรือไม่ ก่อนจะโดนโทษแบนยาว อีวานโทนี่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม โดยในฤดูกาลที่ผ่านมาลงสนาม สามสิบห้า นัดจากทุกรายการทำได้ ยี่สิบเอ็ด ประตูกับ ห้า แอสซิสต์ เกมใหญ่ เอฟ เอ คัพ ทีมปืนใหญ่พบหงแดงเริ่มแข่งขันวันที่ เจ็ด มกราคม ศึก เอฟ เอ คัพในรอบ สาม กำหนดวันแข่งขันออกมาแล้ว คู่ใหญ่ของรายการ ทีมปืนใหญ่พบลิเวอร์พูลแข่งขันในวันอาทิตย์ที่ เจ็ด มกราคม ส่วนทางแมนยูไนเต็ดแข่งขันในคืนวันจันทร์ที่ แปด มกราคม ศึก เอฟ เอ คัพรอบ สาม หรือรอบ หกสิบสี่ ทีมสุดท้าย จับสลากประกบคู่กันไป เมื่อวันที่ สาม ธันวาคมที่ผ่านมา โดยมีทีมจากลีกสูงสุดเจอกันหลายคู่ ไม่ว่าจะเป็นปราสาทเรือนแก้ว พบทีมทอฟฟี่ ทีมสเปอร์พบทีมเบอร์ลี่ และทีมผึ้งน้อย พบทีมหมาป่า ส่วนคู่ใหญ่ของรายการนี้ ทีมปืนใหญ่พบลิเวอร์พูล รายงานล่าสุดได้มีการกำหนดวันแข่งขันออกมาแล้ว โดยคู่ของปืนใหญ่กับหงแดงที่สนามเอมิเรตสเตเดียม จะลงแข่งขันในวันอาทิตย์ที่ เจ็ด มกราคม ในขณะที่แมนยูไนเต็ดที่ต้องไปเยือนวีแกน ทีมในระดับลีกวันจะได้เล่นในคืนวันจันทร์ที่ แปด มกราคม ส่วนอีก สามสิบ คู่เป็นโปรแกรมในวันเสาร์ที่ หก มกราคมทั้งหมด ซึ่งรวมถึงทีมแชมป์เก่าอย่างทีมแมนซิตี้ที่จะเล่นในบ้านของตัวเอง พบกับทีมฮัดเดิลฟิลด์ทาวน์ทีมจากลีกแชมเปี้ยนชิพ คิวิออจอลาปืนใหญ่ในเดือนมกราคม เพราะผู้อำนวยการกีฬาของทีมเอซีมิลานกำลังตามตื้ออย่างหนัก ยาคุบคิวิออกองหลังสำรองของปืนใหญ่ใกล้จะเก็บกระเป๋าออกจากทีมเอมิเรตสเตเดียมในช่วงตลาดเดือนมกราคมปี สองพัน ยี่สิบสี่ เมื่อถูกสองผู้บริหารจากทีมเอซีมิลานให้ความสนใจอย่างหนัก รายงานข่าวล่าสุดสื่อชื่อดังจากเกาโชแมคคาโตออกมาเผยว่า ยาคูบคิวิออไม่ประสบความสำเร็จในการย้ายจากทีมสเปเซียมาสู่กรุงลอนดอนเมื่อเกือบปีที่ผ่านมา และในฤดูกาลนี้ลงสนามแข่งขันรวม สิบ เกม ในทุกรายการแค่ สี่ร้อยสิบสี่ นาทีเท่านั้น เพราะตัวเลือกกองหลังในใจของมิเกลอาเตต้ายกให้วิลเลียมซาลิบากับกาเบรียลเป็นตัวเลือกแรก และยังมีเบนไวท์หรือยูเรียนทิมเบอร์เป็นแข้งใหม่ที่ย้ายร่วมทีม ในตอนตลาดหน้าร้อนที่ผ่านมากำลังขวางทางอยู่ โดยเหตุนี้ทีมเอซีมิลานจึงพร้อมมอบโอกาสให้แก่ดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ปี กลับมาแจ้งเกิดยังอิตาลี เนื่องจากในเวลานี้ผู้จัดการทีมอย่างสเตฟาโน ปิโอลีในตำแหน่งกองหลังหายไปหลายราย เพราะอาการบาดเจ็บ อย่างไรก็ตามมีการดำเนินการหลายอย่างจากผู้อำนวยการเทคนิค และผู้อำนวยการกีฬาของทีมเอซีมิลาน เพื่อหาทางปิดดีลแข้งทีมชาติโปแลนด์ในช่วงตลาดซื้อขายปีใหม่นี้สำหรับข้อเสนอที่มอบแก่ปืนใหญ่ คือสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลพร้อมออปชั่นซื้อขาดตอนหน้าร้อน และต้องติดตามว่าผู้อำนวยการกีฬาปืนใหญ่อย่างเอดูการ์ดปาจะโอเคไหม เนื่องจากตัวนักเตะอยากลงสนามอย่างสม่ำเสมอ เพื่อโอกาสติดทีมชาติโปแลนด์เพื่อเตะเพย์ออฟชิงโควต้าไปเล่นยูโร สองพันยี่สิบสี่ ในรอบสุดท้าย เอดูการ์ดปาออกมาชื่นชมปืนใหญ่อดทนรอจนเห็นฟอร์มสุดยอดของมาตินโอเดการ์ด เอดูการ์ดปาผู้อำนวยการกีฬาของปืนใหญ่ออกมาชี้ว่าราชันชุดขาวขาดความอดทน ในการดึงฟอร์มที่ดีที่สุดของมาตินโอเดการ์ดกองกลางชาวนอร์เวย์ให้ฟอร์มยอดเยี่ยมออกมาในตอนที่นักเตะยังค้าแข้งอยู่กับราชันชุดขาว จอมทัพทีมชาตินอร์เวย์แทบไม่มีอนาคตกับทีมราชันชุดขาว เพราะเขาได้ลงสนามให้กับทีมชุดใหญ่เพียงแค่ สิบเอ็ด เกมเท่านั้น และใช้เวลามากกว่าครึ่งตลอดระยะเวลา หก ปีที่อยู่กับทีม โดยการย้ายไปเล่นแบบยืมตัว ปืนใหญ่เคยยืมตัวของโอเดการ์ดเข้ามาร่วมทีมในช่วงเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด และนักเตะทำผลงานได้น่าประทับใจ ส่งผลให้พวกเขาตัดสินใจเซ็นสัญญาถาวรโดยค่าตัวเบื้องต้น สามสิบ ล้านปอนด์ ราว หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ล้านบาท พร้อมกับส่วนเสริม สำหรับในตอนนี้มาตินโอเดการ์ดกลายเป็นกัปตันทีมในช่วงหน้าร้อนปี สองพันยี่สิบสอง ทั้งที่อายุเพียง ยี่สิบสาม ปีเท่านั้น และที่สำคัญเขาเป็นหนึ่งในแข้งคีย์แมนของปืนใหญ่ในการลุ้นแชมป์ลีกอังกฤษ เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาและในฤดูกาลนี้ด้วย เอดูการ์ดปาออกมาเปิดใจว่ามีนักเตะหลายคนที่ทำผลงานได้ดีกับสโมสรหนึ่งและเล่นได้แย่กับอีกสโมสร มันขึ้นอยู่กับช่วงระยะเวลาและโอกาสลงสนามแผนงานของเราคือการเซ็นสัญญากับนักเตะดาวรุ่งและเขาเหมาะสมที่สุด เขาย้ายมาเล่นแบบยืมตัวและหลังจากนั้นเราตัดสินใจซื้อขาดเขา เราเฝ้าติดตามผลงานของมาตินโอเดการ์ดมานานหลายปีแล้วและในบางทีเราอาจมีความอดทนมากกว่าทีมอื่นที่ไม่มีเหมือนเรา และในตอนนี้เขาเป็นหนึ่งในกัปตันทีมของเรา เขากำลังสนุกกับการเล่น และเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ได้รับการจดจำสำหรับทีมของเราไปแล้ว เอดูกล่าว สองนักวิเคราะห์เป็นห่วงปืนใหญ่ใช้งานรายาระวังไปไม่สุด อลันเชียเรอร์และแม็กคอย ทั้งสองนักวิเคราะห์รู้สึกเป็นห่วงแทนปืนใหญ่ ที่ต้องยืมระยะลุ้นแชมป์ลีกอังกฤษ จะเอาตัวรอดจากความผิดพลาดของผู้รักษาประตูอย่างดาบิดรายาที่ค่อยแสดงออกมาไปอีกนานแค่ไหน ผู้รักษาประตูวัย ยี่สิบเจ็ด ปี โดนวิจารณ์ถึงความผิดพลาดในเกมที่ปืนใหญ่ เอาชนะทีมลูตันทาวน์สี่ต่อสาม เริ่มจากลูกตีเสมอ สองต่อสอง ในนาทีที่ ห้าสิบ ที่ไม่ยอมออกมาตัดบอลกลางอากาศ จากลูกเตะมุมของคู่แข่ง จึงถูกอเดบาโยเหินมงเต็มหัวเข้าไป ตามมาด้วยลูกที่สองและสาม ที่เขาล้มตัวช้า จึงโดนบัคลีย์หลุดเข้าไปในกรอบทางซ้าย กดด้วยเท้าซ้ายที่เสาแรก ผ่านข้างลำตัวเสียบเสาไกล ยังดีที่ว่าได้กาเบรียลเจซุสและดีแคมไรซัดคนละหนึ่งประตูให้ทีมแซงคว้าสามคะแนนสุดมัน และแน่นอนสองนักวิเคราะห์มองว่าปัญหาของมิเกลอาเตต้าคือฟอร์มนอกบ้านและความไม่น่าไว้วางใจของดาบิดรายาสำหรับความหลงไหลของผู้รักษาประตูที่ออกบอลด้วยเท้าดีในโลกฟุตบอลยุคนี้ทำให้คุณหลงลืมเรื่องพื้นฐานของตำแหน่งดังกล่าว มันคือการเซฟลูกตรงกรอบและโดดตัดบอลกลางอากาศเชียเรอร์กล่าว และสำหรับดาบิดรายาดูไม่เคยออกมาตัดบอลจากลูกเปิดได้อย่างสบายใจมันคือความผิดพลาดที่ยิ่งใหญ่ของผู้รักษาประตู และแม็กคอยได้เสริมอีกว่าลูกยิงยัดไส้ของบัคลีย์สมควรที่ผู้รักษาประตูชาวสเปนต้องเซฟได้ นี่คือความผิดพลาดของคนที่เป็นผู้รักษาประตู อดีตกองหน้าทีมชาติสกอตแลนด์เสริม แม้แต่บัคลีย์หรือทางลูตันทาวน์ก็คงไม่คิดว่าจะยิงเข้าไปได้ แม้แต่ผู้จัดการทีมด้วย และผมคิดว่าดาบิดรายาสมควรทำได้ดีกว่านี้ ในการป้องกันการเสียประตู สองต่อสอง และต้องดีกว่านั้นในลูก สองต่อสาม มันเรียกตัวมาเลย เขาต้องเซฟให้ได้ ป้องกันมันไว้ และทั้งนี้ต้องยกความดีความชอบให้แก่บัคลีย์ การสับไกคือจุดแข็งของเขา และทีมปืนใหญ่เสียประตู สาม ลูก ในฐานะทีมเยือนเป็นครั้งแรกในลีกฤดูกาลนี้ ทำให้หล่นจากทีมที่เสียประตูน้อยสุดในฤดูกาล แต่เพียงผู้เดียวลงมาเป็นอันดับหนึ่ง ร่วมกับลิเวอร์พูลที่ สิบสี่ ประตู